นี่ครับผมทุกคน เราจะเจียวไข่ที่อู่เรามีไข่ ให้ทุกคนกิน โป๊ะโกนะผม อืม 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 สี่โมงแล้ว สี่โมงแล้วผมทุกคน ผมจะไปซื้อข้าวแล้วเมื่อกี้ป้าแตนบอกว่าให้ทอดไข่เลยไข่มีอยู่ นี่ โอ้ช้อนเกือบจม จริงโดยทุกคนเราก็มีกับข้าวมีไข่อะไรอยู่เราก็ทำกินได้ ผมไม่ได้ใส่กระเทียมนะ อืมก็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  ใส่หลายเซฟหลายครับผม ผงชูรส ผมใส่แค่นี้พอผมว่า เดี๋ยวพริกไทยเดี๋ยวผมค่อยๆใส่ตอน ผมโรย พอ ตั้งกระทะก่อน ตั้งกระทะเรียบร้อยเอาน้ำมัน เอาน้ำมัน เปิดใหม่เลยป้าแตน น้ำมันเปิดใหม่เลย
เออไม่มีอะไรเปิดเลย
ใส่น้ำมันเยอะๆแต่มันไม่ได้เยอะผมก็ เดี๋ยวรอให้ร้อนก่อนแป๊บนึงครับผมทุกคน นี่ทุกคนดูผมโกนหนวดมาวันนี้ เปลี่ยนแนวใหม่ครับผมทุกคนโกนหนวดออกนิดนึง ครับผม ไม่ได้ใส่กระเทียม เอาแบบว่าง่ายๆครับผม ก่อนแป๊บนึงก็ผมทุกคน จะร้อนแล้วมั้ง โอ้ยังไม่ค่อยร้อนเลยทุกคน ก็ได้อยู่ทุกคนคอยดู สวยงามครับผมทุกคน ผมตักข้าวกันครับผม เราจะโปะใส่ข้าวครับผมทุกคน เอาบึ้มบึ้ม นี่ลองดู สวยครับผม ผมทำแบบนี้ไม่เป็นนะ โหถ้าทำเป็นก็เจ๋งทำยังไงวะเนี่ย คนเป็นเชฟจริงๆ สวยครับผมทุกคน พริกไทยนี้ใช้ได้ปะ
ได้กินได้หมดในนั้นน่ะ หมุนเลยหมุนใส่เออ
ผมจะหมุนใส่ ไข่กับไข่ สวยงาม โอ้สวยผมทนดู
นี่ยังกับปลา ว้าว
ว้าวหอมพริกไทยมากเลยคุณ
เอาหมุนมา
หอมพริกไทยมาก
ไม่ยังกิน เดี๋ยวเขาดู
อืม
ถึงแย่แย่มากที่ไม่ยืนไหนตื่นดีกว่า แค่พวงซื้อบ่ได้ยังสิตื่นเด้
อืมสวย ตักอีกรอบนึง รอก่อนนิดนึงครับผมทุกคน วางรอผมจะเตรียมน้ำไว้กิน อืม โอ้นานไปเกือบไหม้แล้วผมทุกคน โอ้ กำลังจะสวยเลยขาดก่อน เมื่อกี้กำลังจะสวยทุกคนมันขาด ขาดก่อน ทุกคนดู ไข่เจียวผม ไข่เจียวกับข้าวสวย อืม อร่อย เดี๋ยวข้าวเดี๋ยวเราค่อยล้าง โอ้สุดยอด อืมคนดู อืม ห้องผมมันสั่นนะผมทุน กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกคนตอนเย็นๆก็ด้วยผมทุนตอนนี้ประมาณสี่โมงแล้วผมทุน ผมมาทอดไข่เจียวกินครับผมทุกคน อืม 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 อะไรเหรอ ใช่เหรอ โอ้ลุงเดือนกัดหนูแล้วผมทน อืม ไข่เจียวครับผม ดูดู อร่อยเลยผมผม อืม อืม
สิบสี่ปี
อะไรอ่ะ
เกือบ เกือบเต็ม เกือบเต็มไอ้อ่างผสมปูนอ่ะ
เท่าไหร่นะ
สิบสี่ปี
อืม สุดยอดเลย อืม จะสะอึกครับผมด้วย ถ้าดูอยู่เต่าที่อยู่บนตึกอะ ที่เขาเลี้ยงไว้ในที่แคบๆอะ
แต่มันมีรุ่นหนึ่งที่เลี้ยงอะ
อืม
ที่เป็น ไม่ดาราหรือเปล่าไม่รู้อะ
อืม
ที่มันเลี้ยงเต่าไว้ดาดฟ้า ที่นั้นไปถ่ายบอกว่าราคาน่าจะ
อืม
โอ้โห ไม่รู้กี่สิบล้านอ่ะ
อืม อืม อืมสนุก ตามน้ำก่อนครับผมทุกคน โอ้สุดยอด
ไปซื้ออีกสักสองตัวมั้ง
น่าสนใจอยู่นะ ค่าช่วงนี้แป๊บนึงก่อน ยังได้อยู่ อิ่มอีกมื้อหนึ่งครับผมทุกคน ผมไม่สุภาพยังไงกลับขอโทษขออภัยทุกคนด้วยผมทุกคน ชิวๆสบายๆผมทุกคน กินข้าวให้อิ่มนอนให้หลับพักผ่อนให้เพียงพอครับผมทุกคน ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกคนมากๆผมทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดติดตามผมมากๆผมทุกคน ไม่ว่าทุกคนจะอยู่ที่ไหนที่ใดที่รับชมคลิปผม ขอขอบคุณจากใจผมทุกคน ผมขอให้ทุกคนกินข้าวกันเยอะๆด้วยผมทนกินอย่างอร่อยๆแล้วก็จะได้มีเรี่ยวมีแรงผมทน happy กับการกินผมทน บ๊ายบายครับผมทุกคนสวัสดีครับ